เรามีงบประมาณในการทำแอปอีกเยอะแยะเต็มไปหมด ผมลองรวมตัวเลขออกมาครับ อย่างต่ำปีนี้ 2,500 ล้านบาท แอปบน App Store Play Store ที่เห็นคือประมาณ 400 กว่าแอป แต่ยังมีแอปเบื้องหลังระบบเบื้องหลังที่ส่วนราชการทำแล้วทำอีกอยู่อีกประมาณ 2,000 กว่าระบบ
กระทรวงที่มากที่สุดตอนนี้คือกระทรวงสาธารณสุขครับ ที่ผมเจอเนี่ยคือ 57 แอปสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย17 แอป ตามมาด้วยกรมอนามัย 16 กรมขนส่งทางบก 15
โครงการของกรมปศุสัตว์ ชื่อโครงการว่าโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ ด้านอาหารสัตว์ และวัตถุอันตราย แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า DLD NSW 3 18,52,500 บาท ผ่านมาแล้ว 2 ปีนะครับ ปรากฏว่ามียอดดาวน์โหลดนะครับ ระบบ iOS แค่ 315 ครั้ง ระบบ Android เนี่ยดาวน์โหลดไปแค่ 82 ครั้งเท่านั้นเอง โหลดมาแล้วก็ลงทะเบียนดูต้องรอเจ้าหน้าที่รับรอง หลายวันครับก็ยังไม่มีเมลตอบกลับ พอกดเข้าไปอีกครั้งก็เข้าไม่ได้ ก็เลยรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ก็ 404 not found แจ้งว่าระบบแอปเนี้ยได้ย้ายไปที่ระบบเว็บไซต์แล้ว ท่านเขียนของงบประมาณในระบบที่ท่านย้ายไปแล้วทำไมครับ แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับของกรมปศุสัตว์ DLD 4.0 อันนี้ก็เหมือนเป็นแอปประชาสัมพันธ์ของกรมปศุสัตว์นะครับ โดยในแอปไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรนะครับ ทุกอย่างที่เข้าไปก็คือไปลิงก์กับเว็บไซต์ DLD e-register เป็นแอปพลิเคชันที่สำหรับไว้ลงทะเบียน ลงทะเบียนแล้วก็ต้องไปโหลดแอปอื่นต่อ eMove DLD Televet DLD Televet Government DLD eSmart Surveillance นะครับ ยอดดาวน์โหลด0ครั้งครับ ตอนนี้น่าจะ 1 ครั้งแล้วเพราะว่าผมโหลดไปแล้ว DLD LIMS eSmart Plus นี่ก็ตั้งแต่ปี 64 ที่ผมพูดมาของบริษัททั้งหมดเนี่ยรวม 9 แอปพลิเคชันเนี้ยยอดดาวน์โหลดรวมกันไม่ถึง 20,000 ครั้ง ทุกแอป 8-9 แอป มีฟังก์ชันเหล่านี้อยู่ในเว็บไซต์ของกรมปศุสัตว์อยู่แล้ว แบบ one stop service ถ้าท่านเป็นเกษตรกร ท่านใช้บริการของกรมปศุสัตว์ ท่านเองลองนึกครับว่าจะเลือกโหลด 8-9 แอปเมื่อสักครู่นี้ หรือว่าเข้าเว็บไซต์ที่มีทุกอย่างให้ใช้ที่เดียว
เราเสียเงินทำอะไรกันไปบ้างครับกับระบบคอม นึกถึงถ้าเผื่อประเทศเราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์ ประชาชนสัมผัสอะไรได้บ้างจากมุมมอง ICT นะครับหลังบ้านทำงานกันยังไง เราก็จะสัมผัสจากแอปใช่ไหมครับจากเว็บไซต์ที่เราใช้ของบมา 10 20 30%เนี่ยเป็นงบที่เอาไว้ service คนในหน่วยงานนั้นๆเท่านั้นครับประชาชนไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับ งบที่ท่านพูดเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพครับเราก็พยายามจะดูแล้วว่าระบบต่างๆเนี่ยมันมียอดดาวน์โหลดเยอะมากน้อยแค่ไหน ปรากฏน้อยมากครับ คิดเป็นตัวหัวนะครับ เป็นหลักพันครับต่อยอดดาวน์โหลดซึ่งปกติตามเอกชนเขาทำกันเนี่ยยอดดาวน์โหลดหนึ่งต่อหัวเนี่ยจริงไม่ควรเกิน 100 บาท หลายระบบก็แฮงไปนะครับเป็นแอปร้างนะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์ Line OA ครับของไทยคู่ฟ้า 12 ล้านนี่ยกตัวอย่างหนึ่งนะครับ หลักพันบาทครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเอาไปทำคอนเทนต์หรือทำอะไรนะครับกลายเป็น 12 ล้านบาท แอปสอนศาสนาก็มาครับมันเป็นภารกิจของรัฐนะครับที่ต้องไปทำแอปสอนศาสนา อีกอันนึงฟิตเนสก็มาครับเกมก็มานี่มันเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับกรมพละศึกษาหลักร้อย user แล้วก็ล็อกสเปคเฉพาะเจาะจงเป็นบริษัทเดิมตลอดกรมศิลปากรก็มีเป็น10แอปครับเป็นทำ AR VR Augmented Reality คือไปดูพิพิธภัณฑ์ไปดูโบราณสถานเป็นแบบเสมือนจริงได้ก็พยายามเข้าไปดูสุดท้ายล่มแฮงบ้างใช้งานไม่ได้นะครับเป็น10แอปเลยกกต.ครับอันนี้ก็อดพูดไม่ได้นะครับมี3แอปครับร้องทุจริตการเลือกตั้งคนเขาก็ขำพยายามไปอ่านรีวิวดูเขาก็ไม่เชื่อครับว่ามันทำได้เฉลี่ยเนี่ยใช้เงินนะครับแอปหนึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ย20 ล้านนะครับมีตั้งแต่หลักแสนจนถึงสูงสุดระบบหนึ่งเนี่ย198 ล้าน ปีนี้ขอมา66แอปนะครับ
ย้อนไปตอนปีงบประมาณ 67 กรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็ของบเพื่อทำแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันนะครับ ตัวแรกคือ Tourism Wallet นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ Intelligent Travel Guide ท่านประธานครับ 2 ตัวนี้ณวันที่กรมการท่องเที่ยวเข้าห้องงบประมาณเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยครับแอปตัวแรกยังไม่เสร็จ แอปตัวที่ 2 ยังใช้การไม่ได้นะครับ ถ้าเราผ่านงบวันนี้ไปเนี่ยกรมการท่องเที่ยวกำลังจะทำแอปอยู่ในมือนะครับ4แอป135 ล้าน จะเสร็จหรือเปล่าจะได้ใช้กี่โมงไม่รู้ไม่มีใครตอบได้
อันนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับว่านี่คือการพัฒนาระบบ IT หรือการทำแอปที่ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
เราจะทำกันซ้ำๆซ้อนๆไปทำไมทำให้เป็นแอปผีไม่มีคนใช้ใช่หรือไม่
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับที่ว่าทำไมเขาถึงจะมีความพยายามในการพัฒนาแอปเดียวนะครับเพื่อให้เป็น แอปกลางสำหรับบริการภาครัฐทั้งหมดเพื่อจะได้ประหยัดในการพัฒนาแอปเหล่านี้